สวัสดีค่ะ ลูกหว้าพิจิกาค่ะ รับบทเป็นเจ้าแม่ทองทิพย์ค่ะ
ไม่มีอะไรที่แม่ไม่รู้ เจ้าปรารถนาสิ่งใด แม่ก็รู้
เจ้าแม่ทองทิพย์นะคะ ก็เป็นคนที่เหมือนให้ความหวังในแง่ของแบบความสำเร็จ การมีโชคมีชัย มีเรื่องเงินทอง เรื่องชื่อเสียง ก็เรียกว่ามาเป็นอุปสรรคให้กับพระเอก เป็นบทเรียน เป็น challenge หนึ่ง เป็นการต้องก้าวข้ามอุปสรรคอย่างหนึ่งของตัวพระเอกนะคะ ซึ่ง อันเนี้ยมันมาทำให้เห็นว่า เออ จริงๆแล้วเนี่ย คนรอบตัวหรือว่าคนที่เราเชื่อเนี่ย ถ้าเราไม่มี สติหรือว่าถ้าเราไม่ได้ไตร่ตรองอย่างดี หรือเราไม่ใช่คนที่จิตใจเข้มแข็งเนี่ยมันอาจจะ ทำให้เกิดหายนะอื่นๆตามมา ก็ถือได้ว่าเป็นตัวละครที่มาให้เห็นในมุมมองของมิจฉาชีพในยุคนี้ค่ะ ตอนที่เห็นไอเดียของบทแล้วก็อ่านตัวบทนะคะ รู้สึกมันเป็นเรื่องที่มีคุณค่าค่ะ มันเป็น มันเป็นหนังที่ให้ความบันเทิง แต่ว่ามันแฝงไปด้วยคุณค่า คุณค่าของภูมิปัญญาของคนไทยเรา คุณค่าของเขาเรียกว่าปราชญ์ชาวบ้าน แล้วก็ทำให้เราเองเนี่ย อยากรู้ว่าเองอ่ะไม่เคยรู้เลยค่ะว่าชุมชนที่เนี่ยมีปราชญ์ มีทีมที่พัฒนาเรื่องสวนป่าหรืออะไรที่แบบว่ามันแข็งแรงขนาดนี้ ขนาดเราเองเรายังไม่เคยรู้ ตอนที่ตัวเองรู้ด้วยเองรู้สึกแบบทึ่ง แล้วก็ รู้สึกว่ามันเป็นความเติบโตยั่งยืนแบบที่มันน่าศึกษามากๆเลยอะค่ะ แล้วก็ส่วนตัว เลยรู้สึกว่าการที่เราได้มีส่วนร่วม อยู่ในเรื่องราวที่เป็นเรียกว่า entertainment ดีกว่า มันเป็นความบันเทิงที่ก็ให้สาระความรู้ด้วยอะ เขาเรียกว่ามันเป็นความรู้สึกดีที่เราได้อยู่ในโปรเจกต์ที่ดีที่จะให้ประโยชน์คนด้วยค่ะ เป็นคนเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นคนแบบเวลาเจอก็คือขอพลังงานที่ดี แต่ไม่ค่อย ไม่ค่อยจะไปแนวบอกว่าใครเขาว่าที่ไหนดีก็แบบไปตลอดอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาขนาดนั้นหนึ่งเลยนะคะ สองก็คือรู้สึกได้ว่าเราอะทำด้วยตัวเราเอง แล้วถ้าเราทำแล้วเนี่ย แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือ หรือเราขอพลังงานจากท่านเนี่ย ท่านอาจจะเห็นว่าเราตั้งใจก็ได้อะไรอย่างเงี้ย คือมุมมองตัวเองที่แบบเป็นความคิดเหมือนแบบ ส่วนตัวคิดแบบนี้อะไรเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่า เออมูครึ่งครึ่งมั้ง มูบ้างไม่มูบ้างแล้วแต่ความสบายใจของตัวเองค่ะ เรื่องการร้องเพลงเนี่ยทำให้คนรู้จักเรา ตั้งแต่ยุคดูบดูไม่ใช่ผู้ชายมาจนถึงยุคอัลบั้มเดี่ยวเพลงประกอบละครอย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนเป็นสิ่งที่เติบโตมากับเรา เรารักการสื่อสารการร้องเพลง แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มาพบตัวเองหลังจากเล่นละครเวทีมาซ้ำๆค่ะว่าจริงๆแล้วการแสดงมันก็เป็นศาสตร์ที่เราชอบเช่นเดียวกัน ฉะนั้นถามว่ารักอะไรมากกว่ากันอ่ะมันตอบไม่ได้ แต่ว่าคิดว่าการร้องเพลงเนี่ยคงจะร้องไปเรื่อยๆจนจนกว่าจะไม่มีคนให้ร้อง ส่วนการแสดงเนี่ย ก็เรียกว่าเราคงทำเท่าที่โอกาสมีให้เราทำว่าก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วเรารักเหมือนกันค่ะ เพียงแต่ว่าเราเกิดมาจากการเป็นนักร้องก่อนเท่านั้นเอง แต่ว่าหลังจากนี้สองอย่างนี้มันก็คือศาสตร์ทางด้านการสื่อสารมันเป็นศิลปะ ชนิดหนึ่งแขนงหนึ่ง ฉะนั้นว่าเลยมองว่าเราอยากทำไปอย่างดีที่สุดควบคู่กันไปค่ะ ก็เฮฮาค่ะ เพราะว่าเป็นคนกันเองมากๆ อย่างพี่โออนุชิตเนี่ยก็เพิ่งเล่น ซีรีส์เรื่องหนึ่งไปด้วยกันลัดฟ้าล่าฝันเล่นเป็นสามี <laughs> แล้วก็พี่ปานเนี่ยสนิทกันมาสิบปีแล้วค่ะ เล่นละครเวทีด้วยกันมา สองสาม เรื่อง แล้วก็เราก็จะเป็นแก๊งบางทีนัดกินข้าวอะไรกันอยู่แล้ว ฉะนั้นการที่เราได้เจอกันในเรื่องเดียวกันเนี่ยมันก็ยิ่งดี หรือว่าพี่น้ำมนต์ธีรนัยเองที่มารับเชิญเนี่ยก็คือแบบเป็นพี่สาวที่น่ารักแล้วลูกหว้าก็คือเล่นละครเวทีเรื่องแรกมากับพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยมันมันเหมือนกับ มันเหมือนทุกๆคนเลยเป็นคนที่ ว่ารักชื่นชมนะคะ รวมถึงน้องๆเด็กๆรุ่นใหม่ที่เราได้เจอในงานนี้ก็เป็นคนที่แบบน่ารักแล้วก็เก่ง ฉะนั้นมันเลยเป็นบรรยากาศแบบครอบครัว บรรยากาศแบบสนุกสนานนะคะ มีแต่ความรู้สึกว่าเออดีใจจังเลยที่เราได้อยู่ในโปรเจกต์นี้ค่ะ มันมีซีนดีๆอยู่เยอะมาก มันมีซีนที่แบบพิเศษอยู่เต็มไปหมดเลย ฉะนั้นเนี่ย ทุกซีนหรือว่าทุกช่วงเวลาที่จะเกิดขึ้นในภาพยนตร์เนี่ยพลาดไม่ได้ แต่ถ้าจะให้ขายของก็ต้องขายซีนของดิฉัน ก็คือซีนที่ดิฉันปะทะกับคุณกล้วยก็คือพี่ปานธนพรนะคะ
พืชผักเนี่ยมีอย่างละนิดอย่างละหน่อย พอกินไปวันๆแม่มาทำอวดร่ำอวดรวย และที่พวกเองหลอกผู้คนอยู่เนี่ย ไม่ใช่ว่าเพราะว่าหากินไปวันๆอย่างนี้นะ อะไรมันจะสำคัญไปกว่า มีกินทุกวัน ฮะ
ซึ่งเราอะสนิทกันมากอยู่แล้ว สนิทกันแบบมาสิบปีแล้วอย่างเงี้ย ครั้งเนี้ยส่วนหนึ่งที่มาเล่นเรื่องเนี้ยก็เพราะว่ารู้ว่าพี่ปานเล่นแล้วเราจะได้เล่นปะทะกับเขา เราก็แบบอยากเล่นเต็มที่มากๆ ก็เลยรู้สึกว่าเออซีนเนี้ยพลาดไม่ได้นะ คนเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันอะแต่มาเล่นไฟกันอะมันต้องมาดู เออ <laughs> ค่ะ ฝากภาพยนตร์เรื่องมหัศจรรย์เมล็ดพันธุ์เหนือมิตินะคะ หรือว่า The Magic Seeds นะคะ ให้ทุกคนได้ไปรับชมกันรับรองว่าสนุกสนานย่อยง่าย แล้วก็ยังได้มีความรู้นะคะ แล้วก็รู้อะไรดีๆเกี่ยวกับปราชญ์ชาวบ้าน ฝากด้วยค่ะ